สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Mobile Legends อยู่กับผม AEK ศูนย์ศูนย์แปด กันอีกเช่นเคย ก็สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนได้คอมเมนต์บอกผมว่าให้ผมเนี่ยทำคลิปแนะนำฮีโร่สำหรับไต่แรงให้หน่อยก็คลิปนี้ผมก็จัดให้เลยนะครับผม สิบสาม อันดับฮีโร่สำหรับไต่แรงซีซั่น สิบแปด ครับผม ก็สำหรับฮีโร่ที่ผมจะเอามาบอกและแนะนำเนี่ยผมก็ไม่ได้อิงมาจากที่ไหนนะผมอิงมาจากตัวผมเองนะคือผมที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยผมก็ ใช้ประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมาและประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเนี่ยว่าตัวนี้มันโหดนะตัวนี้มันโหดตัวนี้มันเก่งสำหรับผมอะไรเงี้ยผมก็เอามาบอกคุณผู้ชมให้ได้รู้กันแต่ถ้าเกิดแบบว่า เอ้ยพี่ครับตัวนี้ก็โหดนะครับอะไรตัวตัวตัวนี้ก็พอเล่นได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสามารถคอมเมนต์บอกแชร์ความรู้กันได้โอเคจะได้ไม่ต้องมาว่าผมเฮ้ยทำไมพี่ไม่มีตัวนี้ทำไมพี่ไม่มีตัวนี้เออ ก็ ถ้าใครว่าคิดว่าตัวไหนโหดก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมข้างล่างเลย โอเค เอาละครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่ สิบสาม กันเลยนะครับแองเจล่าครับผมแองเจล่าเป็นฮีโร่สาย support นะครับผมที่จุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นสกิล ultimate นะครับผมที่จะสามารถสิงเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผม ก็สกิลสิงของแองเจล่าเนี่ยมันจะเหมาะกับพวก fighter หรือแทงค์ที่เป็นตัวเปิดของเพื่อนร่วมทีมนะมันจะทำให้แองเจล่าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเขาก็จะมีสกิลที่สามารถสร้างความเสียหายและ heal ทีมของเราได้ด้วยนะครับผมมันจะเป็นมันเป็นอะไรที่ครบเครื่องอย่างมากเลยสำหรับเจ้าตัวแองเจล่านี้นะครับผมโอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย
いいでしょう。
โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่ตัวที่ สิบสอง นะครับผมมิยะครับผมมิยะเป็น carry ที่มีจุดเด่นทางด้านเรื่องการโจมตีไวนะครับผมเนื่องจากก็สกิลติดตัวของเขาเนี่ยจะทำการโจมตีธรรมดานะครับผมสะสมทั้งหมด ห้า stack เมื่อครบ ห้า stack เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะทำการ เพิ่มความเร็วโจมตีของเขาเนี่ยแบบสูงสุดเลยโจมตีแบบไวมากๆเลยครับผม แล้วก็เขาจะมีจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือเขาจะมีสกิลหลบหนีนะครับผมเป็นสกิล ultimate นะครับผมที่จะทำให้ตัวเขาเนี่ยล่องหนและเพิ่มความเร็วในการหนีของเขาด้วยและจะเป็นแล้วก็จะมีสกิลสองที่สามารถใช้ชะงักศัตรูได้นะครับผมโอเคจะประมาณนี้นะครับผมโอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย ฮีโร่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับผมอินซุนชินครับผมอินซุนชินนี่ถือว่าเป็น carry นักเป็น carry ที่ครบเครื่องเลยทีเดียวเพราะว่าอินซุนชินเนี่ยมีทั้งการโจมตีใกล้และโจมตีไกลในตัวเดียวกันนะครับผมพอเวลาเขาไปโจมตีใกล้ๆศัตรูเนี่ยเขาจะเปลี่ยนโหมดของเขาเนี่ยเป็นฟันทันทีครับผมและถ้าเขา ทิ้งระยะห่างและออกมาโจมตีศัตรูห่างๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนโหมดของเขาเนี่ยเป็นยิงไกลทันทีครับผม และเขาก็จะมี skill ultimate ของเขาเนี่ยที่สามารถเปิด map ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ ถือว่าเป็นนักยิงที่ครบเครื่องเลยทีเดียวครับผมคุณผู้ชม โอเค ไปกันที่ ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย
雪の音を聞きなさい。
โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่สิบนะครับผม สาย mage ออโรรานะครับผมออโรราเนี่ยสำหรับจุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นที่ skill ติดตัวของเขาอีกเช่นเคยนะครับผม skill ติดตัวของเขาเนี่ยเมื่อเวลาเขาใช้ skill นะครับผมเขาจะทำการสะสม stack ทั้งหมดเนี่ยสี่ stack ครับผมถ้า stack ของเขาครบสี่ stack เมื่อไหร่เนี่ยพอเวลาเขาใช้ skill ครั้งถัดไปเนี่ย จะทำให้ จะทำให้ skill ออโรราเนี่ยพอเวลาปล่อยใส่ศัตรูไปนะครับผมศัตรูจะถูกแช่แข็งทันที ผมว่าออโรราเนี่ยเป็นตัวที่แก้ทาง ฮีโร่สาย assassin เป็นอย่างดีเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าตัวล้วงตัวไหนเนี่ยเข้ามาถึงตัวออโรราเนี่ยตอนออโรรา มี stack ครบนะครับผม assassin ตัวนั้นจะโดนออโรราแช่แข็งและถูกออโรราเนี่ย burst ชุดเดียวตายแน่นอนนะครับผมถ้าออโรรามีของและ item ที่มากพอนะครับผมถือว่าออโรราเนี่ยเป็น mage ที่แก้ทางพวกนักฆ่าได้เป็นอย่างดีเลยโอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่เก้าเลยนะครับผมเซซิเลียนครับผมเซซิเลียนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น mage ที่มีผลกับ teamfight เป็นอย่างมากเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็น เอ โอ อี หรือเรียกง่ายๆก็เป็นวงกว้างนั่นแหละครับผมและ skill cooldown ของเขาเนี่ยมันจะ skill cooldown ของเขาเนี่ยมันจะ cooldown ไวมากๆนะครับผมแต่ช่วงต้นเกมเนี่ย skill ของเขาเนี่ยจะใช้ mana เยอะไปสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่หลังจากกลางเกมถึง late game เป็นต้นไปเนี่ย skill ของเขาเนี่ย เรื่อง mana เนี่ยมันไม่เป็นปัญหานะครับผม ถ้าเกิดมีตัวยืน หรือมีตัวค้ำให้เขาใช้ skill ได้ฟรีและต่อเนื่องเนี่ยผมบอกเลยเซซิเลียนเนี่ยจะเป็นตัวที่น่ากลัวอีกหนึ่งตัวเลยครับผมโอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่ตัวที่แปดนะครับผมรัวอี้นะครับผมรัวอี้เนี่ยก็เป็น mage support นะครับผมที่ มีผลต่อ teamfight เป็นอย่างมากเลยนะครับผมด้วยกับเนื่องจาก skill ของเขาเนี่ยจะเป็น skill ฮวบซะส่วนใหญ่แต่ต้องแต่ในการใช้ skill ของเขาเนี่ยจะมีเงื่อนไขนะครับผมต้อง ใช้ให้สีที่มันแตกต่างกันถ้าใครได้ลองเล่นเนี่ยก็อาจจะรู้นะครับผมเดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปแนะนำแยกตัวไหนที่มี skill ใช้ skill แบบมีเงื่อนไขเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นเป็นคลิปแยกกันแล้วกันนะครับผม และรัวอี้เนี่ยจะมี skill ในการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายตัวเองหรือเคลื่อนย้ายเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับผมเป็น mage ที่พาเพื่อนร่วมทีมไป gank ได้ไวหรือเดินทางข้ามเลนเนี่ยได้ไวและรวดเร็วนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมไปที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย มากันที่ฮีโร่อันดับที่เจ็ดนะครับผมหลิงครับผมหลิงเนี่ยจะมีจุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็น skill ที่แบบว่าค่อนข้างแบบว่า ผิวไหวค่อนข้างผิวไหวนะครับผมและ skill ที่เป็นจุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็น skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยจะทำให้เขาสามารถขึ้นไปยืนบนกำแพงได้และสามารถกระโดดไปมาบนกำแพงได้ครับผม มันจะทำให้เขา มันจะทำให้เขาเนี่ยเคลื่อนที่ไป gank ใน teamfight เนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้นครับผมอ่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย มากันที่ฮีโร่ตัวที่หกนะครับผม Helcurt ครับผม Helcurt นี่ผมบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ มันโกงเลยก็ว่าได้นะ <laughs> ถ้าคนเล่นเก่งๆนะครับผมมันเป็นฮีโร่ที่ติด meta มากๆเลยแต่ก็นะ ผมอยากจะบอกว่า มันเป็นตัวที่หลุดแบนยากมากๆครับผมสำหรับ rank สูงๆ <laughs> คือถ้าใครจะซื้อมาเล่นนี่ก็ต้องคิดดีๆนะครับถ้าเกิดขึ้น rank ไปตอนแบบ rank epic ขึ้นไปเนี่ยที่จะมีที่จะมีการ draft หรือแบนฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องยอมสักนิดหนึ่งว่าเจ้าตัวนี้มันอาจจะหลุดแบนยากเพราะว่าเจ้าตัว Helcurt เนี่ย มันเป็น สายนักฆ่าที่แบบว่าเป็นตัวที่แบบว่า burst ชุดเดียวตายแน่นอนชัวร์ๆครับผมจุดเด่นของเขานี่ก็จะเป็น skill ultimate นะที่สามารถ ปิด map ไม่ให้ศัตรูเนี่ยเห็น เห็นใน minimap ได้หรือรอบๆข้างศัตรูได้คือจะทำให้ระยะการมองเห็นของของเราเนี่ยแคบลงครับผมนี่คือความสามารถของ Helcurt นะครับผมอ่าแล้วก็จะมี skill สอง skill สองเนี่ยเมื่อเวลาเขาตีธรรมดาเนี่ยเขาจะสะสม stack อืมผมจำ ผมจำไม่ได้ว่ามันเขาสะสมสี่หรือห้า stack ผมจำไม่ได้นะเมื่อเขาสะสมตีธรรมดา skill สองของเขาเนี่ยจะทำการพอเวลากดใช้เนี่ยเขาจะทำการจิ้มเข็มพิษไปประมาณสามหรือสี่ stack ตามจำนวนที่เขาสะสมได้จิ้มปุ้งถ้าถ้าเก็บ stack ครบและจิ้มไปเนี่ยคือจะแบบว่า มันจะแรงมากๆเลยคือแบบชุดเดียวตายได้เลยครับผมเป็น assassin ที่ผมแนะนำเลยแต่อาจจะหลุดแบนยากสักนิดหนึ่งนะครับผมโอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่ตัวที่ห้านะครับผมลานเซลอตครับผมลานเซลอตเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มีความเร็วอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม ด้วย skill หนึ่ง skill หนึ่งของเขานี่สามารถพุ่งได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับผม แต่เราจะต้องพุ่งโดนศัตรูหรือ creep ที่ไม่ซ้ำกันเท่านั้นถึงจะใช้ skill นี้ ได้สามรอบแบบไม่มี cooldown นะครับผมถือว่าเป็นแบบ อารมณ์อารมณ์คล้ายๆแบบยาสุโอะยาสุโอะใน League of Legends นะครับผมที่ถ้าใครเคยเล่น League of Legends เนี่ยจะรู้แบบยาสุโอะเนี่ยเขาจะสไลด์สไลด์ไปแต่ห้ามซ้ำกับฮีโร่ตัวเดิมนะครับผมมันต้องมีมีเวลาที่กำหนดถึงจะสไลด์กลับตัวเดิมได้อะไรประมาณนี้ครับผม แกนสล็อตเนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองของเขาเนี่ยจะเป็นพุ่งทั้งหมด แล้วก็ skill สองของเขาเนี่ย เอ้ย skill หนึ่งกับ skill ultimate ของเขาเนี่ยจะเป็นพุ่งทั้งหมดนะครับผม ส่วน skill สองเนี่ยจะเป็น skill ที่แบบว่าอารมณ์คล้ายๆมูลาดเลย มูลาดแบบฟันชิงชิงชิงอย่างเงี้ยมันจะเป็น damage ที่แรงมากเลยหลังเกม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย มากันที่ฮีโร่ตัวที่สี่นะครับผมฮีโร่ตัวที่สี่นี้เป็นสายนักสู้อัลฟาครับผม อัลฟาเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่สามารถ ยืน solo lane solo lane ได้เป็นตัวที่ยืน solo lane และแข็งมากๆ เพราะว่าตัวอัลฟาเนี่ยเขามี skill ที่แบบดูดเลือดแรงมากๆ มีทั้ง ซี ซี มีทั้ง slow มีทั้ง knock up คือแบบ ครบเครื่องครับผมและ skill ของเขาที่ดูดเลือด มันเป็นตัวที่สามารถยืน solo lane ได้แข็งมากๆ ถ้าใครยืนเลนเก่งๆเนี่ยผมบอกเลย แนะนำ อัลฟาครับผม แน่นอนคุณจะไม่ผิดหวังกับฮีโร่ตัวนี้ครับผม โอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย เอาละครับผมมากันที่ฮีโร่ตัวที่สามนะครับผม อีจงนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงรู้ ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ อีจงอ่ะ
อีจง อีจง
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม <laughs> เรียกยากนิดนึงนะลิ้นพันนะชื่อมันเรียกยาก โอเคสำหรับเจ้าตัวอีจงเนี่ย มันจะเป็นจุดเด่นของมันเนี่ยมันจะเป็นที่ combo skill นะครับผม combo skill ต่อเนื่องและดูดเลือดนะครับผม และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ultimate ของเขานะครับผม skill ultimate ของเขาเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยจะแปลงร่างเป็นมังกร และจะทำให้ตัวอีจงเนี่ยอยู่ในสถานะคงกระพันคงกระพันที่ว่าเนี่ยเขาจะไม่ใช่ว่าเป็นอมตะนะครับผมเขาจะลดความเสียหายที่ได้รับอ่าลดความเสียหายที่ได้รับครับผมและสามารถบินข้ามสิ่งกีดขวางอย่างเช่นกำพงกำแพงหินอะไรเงี้ยเขาจะบินทะลุได้หมดนะครับผมอ่ะและเมื่อบินชนศัตรูตอนเป็นมังกรอยู่จะทำให้ศัตรูติด stun และกระเด็นถอยหลังด้วยอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ combo skill cooldown ไวและดูดเลือดถือว่าตัวนี้เหมาะกับการยืน solo lane เป็นอย่างมากโอเคแล้วก็สามารถเอามาป่าด้วยก็ได้นะถ้าคนเล่นชำนาญชำนาญโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่ตัวที่สองกันแล้วนะครับผม ที่มีชื่อว่าคัตคัต คัตคัตคัตโทตากาศคัตคัตโทโอ้ยชื่อมึงอ่านยากเหลือเกินเว้ยเฮ้ย
คโดตะกัด คโดตะกัด
ประมาณนี้แหละครับผม <laughs> คือแบบชื่อมันอ่านยากจริงๆอ่ะคือแบบ มัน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 เป็นสายแท้งนะผมขออนุญาตเรียกว่าไอ้ไอ้แท้งตัวนี้แล้วกันอะก็สำหรับไอ้เจ้าแท้งตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยจะ อยู่ที่ skill ติดตัวนะครับผม skill ติดตัวของไอ้เจ้าตัวเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู เมื่อไอ้เจ้าแท้งตัวเนี้ยได้รับ ค่าความโกรธ เมื่อได้เมื่อเขาจะได้รับค่าความโกรธเมื่อได้รับความเสียหายนะครับผมเมื่อเขาทำการโจมตีปกติเขาจะใช้ความโกรธที่สะสมไว้ทั้งหมดเพิ่มเป็นพลังโจมตีอ่ะแบบนี้ดูใหม่นะ เนี่ยอ่ะเมื่อโดนศัตรูโจมตี เนี่ยอ่ะไอหลอดข้างล่างเขาจะขึ้นนะครับผม พอสีแดงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยพอเวลาตีกดโจมตีธรรมดาไปเขาจะทุบสวนกลับทันทีคือแบบว่าไอ้แทงตัวนี้มันเหมาะสำหรับการรับตีนมากๆเลยแบบรับความเสียหายแล้วก็ทุบกลับทุบกลับแล้ว เขาจะได้รับ พลังชีวิตคืนมาด้วยนะไอ้ไอ้เจ้าแทงตัวนี้เขาจะได้รับพลังชีวิตคืนมาด้วยอ่ะและสำหรับไอ้สำหรับอีกจุดเด่นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ skill ulti ครับผม skill ulti ของไอ้เจ้าแท้งตัวเนี้ย อารมณ์จะคล้ายๆมาลอดเลยแบบช็อกลงไปนะครับผมแต่ระยะการช็อกของไอ้เจ้าตัวนี้มันจะไกลกว่ามาลอดมากๆเป็นเท่าตัวครับผมเป็นเท่าตัวเลยคือแบบว่า โดดจากแบบอีกเลนหนึ่งมาอีกอีกเลนหนึ่งได้เลยอ่ะ <laughs> ก็ประมาณครึ่งของครึ่งนะคือแบบมันก็ไม่แบบเลนหนึ่งขนาดนั้นนะครับผมก็กลางๆครึ่งๆของเลนนะครับผมถือว่าเป็นเป็นเป็นตัวเปิดและเป็นตัวรับตีในเวลาเดียวกันเลยโอเคก็จะประมาณนี้โอเคไปกันที่ฮีโร่ตัวต่อไปกันเลย โอเคครับผมมากันที่ฮีโร่อันดับที่หนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมปาเซียนะครับผมสายแท้งของเรานั่นเองก็ตัวนี้ผมบอกว่าเป็นแท้งที่ผมชอบเล่นมากที่สุด และตอนช่วงหลังๆมาเนี่ยเป็น ผมเล่นมันบ่อยที่สุดแล้วสำหรับแท้งตัวเนี้ยคือแบบว่าแท้งตัวเนี้ยมี skill ที่สามารถตัดเลือดศัตรูได้ครับผม ทุก skill ของเจ้าปาเซียเนี่ยพอเวลาเจ้าปาเซียโจมตีโดน skill เอ้ยไม่ใช่ดิ skill โดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะทำการตัดเลือด ฝั่งศัตรูนะครับผมลดการฟื้นฟูของฝั่งศัตรูคือแบบทุก skill ของปาเซียเนี่ยสามารถลดการฟื้นฟูของฝั่งศัตรูได้ทั้งหมดเลยอ่าแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบของปาเซียเนี่ยคือ skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งเนี่ยเขาจะประกบไอ้ไอ้โล่กระทะของเขาเนี่ยประกบปึ้งและกลิ้งไป กลิ้งไปข้างหน้าครับผมกลิ้งข้างหน้าและเราสามารถควบคุม การกลิ้งของเจ้าปาเซียได้ด้วย ถือว่าแบบเป็น skill ที่ใช้เคลื่อนที่หรือใช้แบบกลิ้งเข้าไปเปิดอย่างเงี้ยอ่าถ้าสมมติเรากลิ้งโดนศัตรูมันจะทำให้ศัตรูติด stun และและถอยหลังไปนิดนึงด้วยโอ้โหเป็น skill ไว้สำหรับเคลื่อนที่หรือว่าเป็น skill เปิดก็ได้สำหรับเจ้าปาเซียถือว่าเป็นแทนที่ผมชอบที่สุดแล้วอ่ะนะครับผม โอเค โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ สิบสาม ฮีโร่สำหรับไต่แรงที่ผมแนะนำไป ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ถ้าใครคิดว่ามีฮีโร่ตัวไหนที่ เอ้ย ตัวนี้มันโหด ตัวนี้มันโหด ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปก็สามารถคอมเมนต์บอกและแชร์ความรู้กันได้นะครับผม ผมไม่ได้ว่านะ แสดงความเห็นกันได้ แต่อย่าด่าผมก็พอนะ <laughs> อย่าด่าผมก็พอ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม เจอกันครับ